ลูกสาวสั่งให้ตัดใบตอง เขาเอาจักใบ สองใบเนาะ ไอนาจะไปห่อหมกว่างั้น แม่ก็เลยตัดให้ นู่นแม่ทุกคน บรรยากาศดีๆ ดิ พาทุกคนมาชมสวนแหม วันนี้เดินจนคุ้มเลย สวยงามมาก ตอนเช้าๆ น้ำค้าง โอ้ย ดูดูดูนี่น้ำค้างเลยนี่ เนี่ย อากาศโอโซนอันดับ 7 ของโลกแหม บนเขาเนี่ย ปราจีนบุรี วังน้ำเขียว อำเภอนาดี ตำบลภูพามเด้อ ติดเขตวังน้ำเขียว 9 กิโลแหม อากาศดีดีทุกคน มาบ้านทีไร โอ้โห แบบ ฉันก็เข้าซงเข้าสวนแบบนี้แหละกับแม่นะ แม่เดินเข้าสวนก็ตามเลย ชอบบรรยากาศดีๆ นะ แม่กำลังเอาใบตอง ลูกสาวสั่งให้ตัดว่าจะทำห่อหมกว่างั้นว่ะ นู่นนะ ขยันขยัน แม่ฉันใกล้จะ 80 แล้ว ถ้าสุขภาพแม่แข็งแรงเราก็ดีใจเนาะ เข้าป่าเข้าสวนเนี่ย โอ้ย คล่องแคล่วขนาดนะคะ แม่ฉัน นู่น ได้แล้ว พับใบตอง จะเอาไปให้ลูกสาว นู่น เวลาเข้าสวนนะ แม่ก็จะถือมีดอันนึงเนาะ สะพายย่ามอันนึง ฟันฟันฟันป่าไปข้างหน้า มาแล้ว เราเข้าป่าเข้าดงเพิ่นก็ นั่นแหละ แม่ก็มีมีดอันนึงฟันไปข้างหน้า เผื่อมีสัตว์มีพงมีพิษ มันก็จะได้เลื่อยหนีไป อยู่คนละทางเนาะทุกคน มาละ เอาข่าพร้อม <laughs> ขุดนี่บัดนี้
เอาลูกอย่าง ไปต้มกินไง
อ๋อ หน่อข่า นั่นดิ นานๆ ไม่ได้เข้ามา เอาให้คุ้มเลยยังวะ ตัดโน่นตัดนี่ เอาจนคุ้มแหละ ย่ามเขาก็สะพายไปแล้ว ปลูกข่าเป็นแนวเลย
พี่ชายเองแหละปลูก
<laughs>
ปลูกกล้วย ปลูกอ้อย
ลุงสน
เอาไปคนบ้านอยู่บ้านก็มีนะ เอาสักสามสี่หน่อก็พอ
เวลาแล้งก็แล้งแล้ง เวลาฝนตกก็ตกคักตกแหน่เว้ย เอาจนว่าเทกระหน่ำแบบ โอ้โห ไม่ลืมหูลืมตา มันแล้งก็ไม่แล้งพอดี มันตกก็ไม่ตกพอดีนะ มันเอาเกินเอาเวอร์เอาคักโพด ไม่มีความพอดีแล้วตอนนี้ สภาพอากาศนะ แปรปรวน ก็ดีอยู่ดอกตกมาแล้วต้นไม้มันเขียวดี ผลผลิตก็จะได้ ออกดอกออกผล ให้ผลผลิตที่โอเค
มันหมู่มันอยู่บ้าน
เพิ่นได้แล้วหน่อข่ากับใบกล้วยให้ลูกสาว ไปกลับบ้านเราบัดทีนี้ คนเดมีรองเท้าบูทอันหนึ่งนี่โอ้ยเดินว่าสั่นทั่วสวนโลด
นี่แหละของหากิน นะ อุปกรณ์ที่เรา
<laughs> อุปกรณ์หากิน
ที่แม่เดินป่าตัดหน่อไม้นาหน่อไม้ก็ตัดหน่อไม้
นี่เดี๋ยวรองเท้าบูทอันเดียวเนี่ยวันนี้ เขาท่าได้เนี่ย พอแดดเริ่มออกเราก็กลับบ้านทีนี้ กลับบ้านกันนะจ๊ะโอเคแม่ใหญ่สอน โอ้ทุเรียนพี่เลิศนี่กำลังติดด้วยนี่ต้นนี้สวยๆนี่ งามหูกล้วยค่ะ นี่กล้วยนะจ๊ะ สวยงามกำลังโต ฝนเริ่มตกกะเอ้า เริ่มออกดอกออกผลกันเข้าไป มาแล้วทุกคนทางออกแล้วบัดทีนี้
ออกแล้วนะ
ไปละแม่พากลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว
เจ้ารัดมันก็หิวกล้วยไปให้แล้ว
จากน้ำค้างได้ข้าวเลย
<laughs> เดินแต่เช้าละ
โอ้ยหมาห่างเนี่ยมันกัดไก่
อุ้ยหลายแท้ นั่นน่ะหลายหลายเอาโลดหลายตัวขนาดเลย กลับบ้านทุกคนไปบ๊ายบายนะคะ คลิปนี้แค่นี้จ้า
ตำลึงเยอะด้วย